เริ่ม
เริ่มแล้ว โอ้
ยิงไม่ได้นะ
ยิงได้เลย
เขามีตัวแรก
ปืนเราล้มนะ
เอา
ปืนวิ่งซ้ายปืนวิ่งซ้ายปืนวิ่งซ้าย
เฮ้ยมัน
ปืนกดปืนมัน
ตัวผู้หญิงนะ
เอาปืนได้เอาปืนได้จบเลยเฮ้ยปืนเอ้ยมีคนมาล้วงผมมีคนมาล้วงมีคนมาล้วง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มล้วงเออ
สวย
มาเช
สวยมาเช
ปั๊มเพื่อนด้วยนะปั๊ม
ปืนอยู่นี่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 สวยดิว
ปืนล้ม
โอ้โหเราตาย
มาเชตายมาเชตาย
มาเชตายแล้วชุบได้ปะ
ตายแล้ว
อุ้ย
ซ้ำซ้ำ
แค่แม่
โทษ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 
พาวเวอร์พี่พาวเวอร์พี่พาวเวอร์
ตายแล้วตายแล้วพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ปืนล้มเหรอไปดิ
พี่แมนชุบผม
ไหนเด้งศพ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 
ไปปืนล้มพี่
ชุบแล้วชุบแล้วมีคนชุบแล้วสไลด์สไลด์แค่แมนสไลด์หนีสไลด์หนี
สไลด์ไม่ได้สไลด์ไม่ได้
ชิบหาย
ปืนมันลุกแล้วปืนมันลุก
ปืนตายปืนตาย
มีคนมาล้วงมีคนมาล้วง
ฝั่งนู้นชุบฝั่งนู้นชุบชุบเลยชุบเลยฝั่งนู้นมันชุบอยู่
ชุบกันมันชุบกัน
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว
เรียบร้อยโดน
ทั้งเหลือปืนตัวเดียวรีเลยได้นะ
ไม่โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
ไม่อะไรไม่สังเกตไหมสังเกตไหมเขาวิ่งซ้ายกันหมดมาเชกับปืนเขาวิ่งซ้ายกัน
ไม่
ไม่ปืนมาเชกับสนับแล้วก็ปืน
ดังเอ้ยงั้นสนับเราอะต้องวิ่งซ้ายแล้วก็ไม้อะวิ่งซ้ายคนหนึ่ง
เราไงเมื่อกี้เราวิ่งอยู่อะแล้วแบบเมื่อกี้เราตีไปตัวปืนไปหลายรอบมาก
เมื่อกี้อยู่สนับผมหลุดเฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดทุบแม่งไม่ชุบเฉยเลยเมื่อกี้นี่
เริ่มแล้ว
ดูเอ้ยเอาตรงนี้นะคือพอทุกคนตายกดเด้งศพถึงทีได้นะกดเด้งศพได้เพราะว่าเดี๋ยวพี่กลับมาในนี้ ยังไม่เริ่มนะยังไม่เริ่มประกาศอันนี้ โอเคเริ่มละยิง
เขาจะเปิด
โดนยิงแล้วโดนยิงแล้วโดนยิงย้ำนะ
เขาเปิด
เขาอยู่ไหนวะ
เขาอ้อมขวาเขาอ้อมขวาเขาอ้อมขวาตรงไม้เขาอ้อมขวา
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ปืนล้มได้ใช่ไหมตรงไม้อ้อมขวามาเลย
ระบุเลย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 
อุ้ยโดนผมโดนขี้ผมโดนขี้
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนตัวพี่
ไทเกอร์เลยไทเกอร์ชุบเลยไทเกอร์ทันไทเกอร์
ชุบไม่ได้มีไม้
ปืนล้ม
ผมโดนอีโม
ชุบกดเลย
ปืนยิงไม้หน่อยปืนยิงไม้หน่อย
ไอ้
ดิวชาบูยิงไม้ตรงที่เราอยู่
โดนลุมเมื่อกี้โดนลุม
ชุบอยู่อ่ะ
โอ้โห
ยิงไม้หน่อยยิงไม้หน่อยตรงไอ้ตรงที่ไทเกอร์ชุบอ่ะ
เกิดมีคนเกิดมีคน ชุบต่อ มาชุบต่อนะ
cover เคแมนปั๊มยาเคแมน
เกิด
สวยสวย
สวยสวยสวย
สวยโดนอีกแล้ว
มาเชกูโดนมาเช
สวยสวยสวย หลังเข้านะหลังเข้านะ ชุบตรงเราตรงฐานมันเราสามคน
โอ้โหน้องตายว่ะน้องชุบได้สองตัวเออมันชุบกันแล้วมันชุบกันอยู่สองคน
มันชุบกันอยู่อ่ะ
มันชุบกันอยู่
มันชุบกันโคตรไวอ่ะ
อุ้ย
โอ้กูโดนปืนล็อกเลยอ่ะ
โดนสวน
ปืนเขาไปเล่นอยู่ไหนวะ
หมดแล้ว
ปืนเขาไปเล่นอยู่นู่นปืนเขาไปเล่นอยู่นู่นทีหลังเราให้ปืนวิ่งซ้ายไหมนู่นน่ะข้ามไปนู่นน่ะ
เฮ้ยแต่
ไม่
เมื่อกี้เราตัดปืนได้อยู่ใช่ปะ
ปืนโดนล็อกไม่มีใครไปช่วยปืนทันเลยเมื่อกี้ ไม่มีใครไปช่วยปืนฝั่งเราทันเลย
แต่ว่าต้องมีคนอยู่แนวหลังนะสักสองคนน่ะหรือเปล่าเอาปะ
มันแบ่ง4 มันแบ่ง4-3นะซ้ายขวา
ผมไม่ดันแล้วนะผมรอเล่นกับปืนเหมือนเดิมเลยนะ
ได้เดี๋ยวไอเดี๋ยว ผมจะอยู่กับปืนดีเปล่าวะหรือว่าจะให้แค่แมนอยู่กับปืน
ไม่ อยู่กับปืนไม่ได้
โอเคไป
ไป
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
เกอร์นำ
ยังไม่เริ่ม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 
ไม้
เอาเขาเริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ไปยิง
เขาเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้ว
เทเกอร์รอนะ
เทเกอร์เอาให้ได้นะเทเกอร์
มาแล้วมาแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
สวยสวยสวย
ซับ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  ปืนเขาอยู่ไหนวะ
เรามีใครตายไหมพูดด้วยนะ
อุ้ยเอาโดนขี้โดนขี้ผม power เด้งศพอยู่เด้งศพอยู่เด้งศพอยู่แค่แมนชุบแค่แมนชุบนี่แค่แมน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบ
แค่แมนแค่แมนก็ชุบ
ดิวดิวดิวชาวบูฟอเราหน่อยดิยิงตัวเราหน่อยก็ได้นะไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเราเกิดละ เราเกิดแล้ว
โดนปืนยิง
โอ้โหพี่มีคนชุบ
มาเชตายมาเชตาย
อุ้ย
โดนปืนยิงโดนปืนยิงล้มโดนปืนยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้อยู่หลัง
อุ้ยโดนขี้ได้โดนขี้แล้ว
ไม้อยู่หลังไม้อยู่หลัง
อย่าตี
เราชุบเราชุบพี่พาวเวอร์นะเราชุบพี่พาวเวอร์
ได้เอ้ยระวังระวังมีดระวังมีดเอาไอ้เหี้ยชิบหายขี้นี่ เดือดรอบตอนนี้เดือด
โอ้โดนเลย
เกิดพี่พาวเวอร์เกิด
ปืนมันยังยืนอยู่นู่นนะ
นี่ชิบหายโดนขี้
ชุบ
ทำไมมันยืนเยอะจังวะ
ลองชุบเยอะจัด
อุ้ยโอเคได้อยู่
มันยืนโคตรเยอะปืนเราโดนเนี่ย
เอาไปชุบโดนใครวะ
ชุบรอยโดนอีโม
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ไม่ต้องห่วงผมชุบอยู่ไม่ต้องห่วงผมชุบอยู่ ไม่ต้องห่วงผมชุบอยู่
ผมเกิด
ไม่ต้องห่วงผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
ไล่ชุบเลยไล่ชุบเลย
ชุบยาวเลยเหรอ
ไล่ชุบเลยเออไล่ชุบเลย
ชุบยาวๆรีใหม่เลย
เออไล่ชุบ
ระวัง
โอ้โหผมโดนมาเชซับ
ไทเกอร์เล่นอะไรอยู่อ่ะ
ไม้
ก็มา
ร้อย
โดนปืนยิงล้มโดนปืนยิงล้ม โดนมาเชสับโดนมาเชสับผู้หญิง แตก
เดี๋ยวกูบุกไปดู
30ดิ
หมดยัง
30แล้วยังไม่หมดนี่เหลือพาวเวอร์นี่
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายเอ้ยปั๊มปั๊มปั๊มกดปั๊มกดปั๊ม มีคนนึงเกิดมีคนนึงเกิดมีคนนึงเกิดเกิดปะ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิด
ไทเกอร์เล่นปืนนะ
เออ
เขาว่า30แล้ว
ไม่ไหวละ
เขาบอกเขาประกาศ30ตั้งนานแล้ว
เนี่ย30แล้ว
เฮ้ยแต่ไอแต่รอบนี้สูสีรอบนี้เออวิ่งคือวิ่งชุบงี้ดีละวิ่งชุบงี้ดีละ
รอบนี้เล่นได้นานอยู่
เออคือวิ่งชุบเนี่ยถูกแล้วทำถูกแล้วพวกเราอะ
โอ้ลำพัน
เกอร์ขอแม่นๆเลยนะเกอร์
มาเริ่มละยิงเลย
ปืนดีเราชนะเอา
เดินแล้วทุกคนเริ่มแล้วไม้นำไม้นำ
ตัวปืนล้มตัวปืนล้มตัวปืนล้ม
สวยสวยสวยปืนล้ม
ตัวปืนล้ม
ไม้น
ล้มล้มล้ม
อีโบเชี่ยเอ้ยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยใครก็ได้
มีไม้หลุดมีไม้หลุด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาชุบละชุบชุบชุบละ
เกอร์ปืนซ้ายเกอร์
โอเคมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดนหนึ่งคน
มาเชฝั่งมันลงมาของผู้หญิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอีโมโดนอีโมเอ๊ะแต่ชุบติด
น้องโดนมาเชน้องโดนมาเชน้องโดนมาเช
แต่ชุบติดชุบติดเอ้าใครตัวแข็งอ่ะใครตัวแข็งอ่ะ
ไม่เชื่อไหม
เดี๋ยวนะโจ๊ก
พี่เอ้ยปั๊มไม่ลง
กูว่าโจ๊ก
มาแล้วนะ
โจ๊กแคปปะ
ไม่ใช่
ไม่โดนไปแล้ว
เอ้ยพี่พาวเวอร์เกิดพี่พาวเวอร์เกิด
เกิดเหรอเนี่ยดินโอเค
โดนปืนยิงล้มโดนปืนยิงล้มได้อยู่ได้อยู่
โดนปืนโดนปืน
โดน
แล้วเขาเล่นไม้พูได้เหรอ
ได้ก็เล่นไม้เล่นได้เล่นได้ทุกวันเว้นนั่น
เออถ้างั้นรอบต่อไปเดี๋ยวเล่นไม้พูเองไม้พูไอ้ damage มันเยอะกว่าไม้เบสไม่ใช่เหรอ
ไม้พูมันเล่นได้เหรอ
ก็นู่นไงฝั่งนู้นมันเล่นไงเออฝั่งนู้นมัน
เขาเล่นอยู่น่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะไม่มีใครถือสวิตเบสปะไม่มีโอเค
ถามดิไม้พูเล่นได้เหรอ
ไอ้เอ้ยไม่ต้องหรอก
ร้องเลย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นไม่ต้องเดี๋ยวไอ้
เขาเล่นเราก็เล่นดิ
เออไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเราเล่นเหมือนกันเลยไม่ต้องเดี๋ยวเราเล่นเหมือนกันเดี๋ยวเล่นเหมือนกันไม่ต้องร้อง
เดี๋ยวกูเน้นตัวปืนอย่างเดียวเลยเฮีย
เดี๋ยว
มันบอกเล่นได้
โอเค
ตอนแรกให้บอกว่าห้ามไม้พูไหม
เมื่อกี้บอกว่าห้าม
เออก็เลยไม่เล่นไง
เอาไม้พูดิใครมีไม้พูถือเลย
อันนี้กูแมน
ก็เรียกห้าม
คืออะไร
เริ่มมาแมตช์สุดท้ายมาสู้ๆเอาให้สุดเอาปืนให้ล้มหน่อยเอาปืนให้ล้มหน่อยเสียวมากเลย
น้องล้มก่อนว่ะน้องล้มก่อนว่ะ
เชี่ยปืนล้ม
ไปมาเชหลังมาเชหลัง
มาเชมาใครก็ได้มาเชหลุด
มันเครียดเองมันเครียดเอง
มันเน้นน้องมันเน้นน้องมันเน้นน้อง
โอ้โดนปืนยิง
โอเคโอเคมีโดนิโมมีโดนิโม
มีมาเชมันซ้ำของเราปืนมันกดปืนเราด้วย
โอ้ตัวปืนแม่งยิงน้องไม่ให้ลุกเลยอ่ะ
ปืนมันกดปืนเราอ่ะ
อุ้ยป้า
โดนปืนยิงโดนปืนยิง
เอ้ยมีใครตายบ่มีใครตายปะไอ้ที่ไม่มีนี่หว่ามันอันนี้มันล้มอย่างเดียวนี่หว่า
ไม่มีใครตัดปืนเลยเหรอไม่มีใครตัดปืนเลย
ไม่มี
ตัดปืนมันอ่ะ
ขอปืนล้ม
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
ตามมาเชตามมาเชตามมาเช
กำลังวิ่งไปแทงปืน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่นะชุบอยู่
ผมชุบนะ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ปืนล้มตัวปืนล้มตัวปืนล้ม
เขากำลังเร่งชุบกันแล้วเขา
ก็ยิงดิก็ยิงดิ
เขาชุบไปแล้วนะ
สวยสวย
ชุบกันอยู่ชุบกันอยู่ไม่ต้องห่วงชุบกันอยู่
ตัวปืนล้มตัวปืนล้ม
รีได้ปะเนี่ยรีได้ปะเนี่ย
อุ้ยโดนอีกแล้ว
อุ้ยโดนขี้โดนขี้
มันคิดเอง
ตายตายมาเชตาย
คิดเองคิดเองคิดเองมันคิดเองคิดเอง
เอ้ยชุบผมหน่อยชุบผมหน่อย
สนับตายสนับตาย
เนี่ยชุบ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 หน่อยเนี่ยยืนนิ่งอยู่เนี่ย
ตัวปืนล้มตัวปืนล้มตัวปืนล้มย้ำ
ยิงกดปืนไหมเลย
นี่อาป้าตัวปืนป้าตัวปืน
มาเชไปซ้ำปืน
โอ้ยโดนอีโม
ปืนตายปืนตาย
ปืนตายแล้วสบายสบาย
โดนปืนยิงโดนปืนยิงล้มล้ม
โทษ
ผมตายนะ
สวย
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
โอเคซ้ำ
เรียบร้อย
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
พี่ไปนึงไปนึงไปนึง
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง
พี่มาชุบกันมาชุบกันมาชุบกันป้าไม้ก๊อฟมาชุบ
เฮ้ยกูโดนก็ยิงปืน
สไลด์
ขวาขวา
สไลด์
แกแมนมาชุบ
ตายตาย
สวยแกแมนชุบผม
ตาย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 
แกแมนเอ้ยหมดเอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมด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 
ยัง
เหี้ยยากูหมดพอดีเลย
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
เอาแม่งดิ
เดี๋ยว
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยแหลมอยู่เนี่ย
เฮ้ยปล่อยผมปล่อยผม
ปล่อยมาเชซ้ำไปเล่นอ่ะ
ซ้ำเลยเหี้ย
ผู้หญิงตาย
ตายเหี้ย
สวย
เออสวย
ทีมนี้ชนะใช่ไหมครับ
เอ้ยสวยสวยแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้คือเล่นแบบเนี้ยดีละไอ้เล่นแล้ววิ่งไล่ชุบอ่ะ
แผน
แม่งตัวปืนเปิดมายิงกูแบบล็อกแบบไม่ให้กูเล่นเล่นเลยอ่ะเฮียตัวปืนของนู้นอ่ะยิงกูรัวๆเลยอ่ะ
4-1 มา
มาพลิกมาไอเดี๋ยวเราจะพลิกแบบเผ็ดๆเลยวะ
หาตัวปืนก่อนหาตัวปืนให้ช่วยน้องหาตัวปืนก่อนดิ
เอ้ยนู่นเสาไฟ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 
ไก่ซ้าย
เสาไฟเสาไฟ
ก็เล่นซ้าย
เหี้ยโดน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 ปืนโดนปืนโดนปืน
มันเปิดน้องมันเปิดน้อง
โอ้โห
แม่
มีดจะเข้าไม้ดิ
มันไม่ให้น้องลุกมันไม่ให้น้องลุกเลย
ผมชุบ
มันวิ่งมาแล้ว
มีดจะเข้าไม้
พี่ไปซ้ายไปซ้ายพี่ไปซ้ายโอ้โหเฮียโดนยิงรัวๆเลยน่าไปเห็นด้านหลังปะ
เกิด
พี่พี่เอาสวย
โดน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 
แคแมนชุบก่อนแคแมน
ยิงให้หน่อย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 
โอ้ไม่ทัน
โดนเฮีย
ก็ยิงต้องยิงมาเชเอ้ยช่วยปืนนี้ช่วยปืนนี้
ปืนเราโดน
อย่าลืมชุบด้วยเด้อ
หายโดนอีโม
โอ้โดนอีโมด้วย
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยชุบก่อนชุบก่อนโอเค
สวย
เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย
ชุบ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 ต่อชุบต่อทุกคนชุบต่อ
เกอร์เห็นไหมชุบอยู่
เกอร์ชุบเกอร์ชุบ
เกิดไอ้ปลาฉลามเกิดใครเล่นอ่ะ
ยิงกันเลยยิงกันเลย
เกอร์ชุบ
ก็ชุบได้เกอร์ชุบ
ชุบก่อนแคแมนนี่ผมได้อยู่แคแมนมาชุบผมแคแมนนี่เด้งข้างหลังข้างหลังข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ปืนมัน
ฝั่งมัน
ปลาฉลามตายปลาฉลามตาย
ชุบแล้วอ่ะชุบมันขึ้น AD สองรอบ
มีคนเกิดมีคนเกิด
มันชุบยิงดิเกิดยิงดิ
ป๋าเราชุบอยู่
โอเคนี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
กด AD ไปสองรอบ
ตัวปืนล้มตัวปืนล้มตัวปืนล้ม
มาชุบก่อนหน่อยมาชุบก่อนนี่อยู่นี่เด้งอยู่เด้งอยู่
โอ้น้องโดนไปฉลาม
สไลด์ด้วยสไลด์ด้วยสไลด์ด้วยสไลด์เดี๋ยวมันโดนโอเค
น้องตายน้องตาย
เฮ้ยเกอร์ยิงมาเช
ไม่ทันแล้วน้องตายแล้ว
เหลือคนนึงอ่ะของเรา
หมด
สับรัวๆเลย
อุ้ย
โดนว่ะ
โอ้โหโดน
เรียบร้อยจบแล้ว
โดนปืนกด
จบละไม่เป็นไร
โอเคโอเค
โอ้ เฮ้ยได้อยู่
ครั้งแรกของการแข่ง
ครับ
ให้สมัครฟรีอยู่นะครับ77เหมือนเดิมแต่ได้เงินรางวัลเหมือนเดิม
อ๋อโอเคครับ
ครับ สมัครฟรีนะครับ ถ้าสนใจมาได้นะครับ
ครับ
ได้ครับได้
เก็บแรงอะไรอย่างงี้ครับผม
โอเคครับเอ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาต่อวะหรือยังไงดี
เอาเรื่อยๆเซียว
อันนี้จบไป
มา
จบแล้ว
จบแล้ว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 
จะไปเล่นกันเองหรือยังไง